ครับ วันนี้เราจะมาตัดตรงนี้แล้วก็มาประกอบกันจะได้ลูกนกนะครับ
เหรอโอเค
ก่อนอื่นต้องตัดชิ้นส่วนไว้อย่างนี้ก่อน
เหรอตัดชิ้นส่วน
ตัดเป็นอย่างนี้ก่อนครับ ต้องตัดเป็นแบ่งครึ่งก่อน ต้อง เป็นเศษส่วน
เหรอ
เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งกับสอง อะไรอะ
ใช่ 1/2
หนึ่ง 1/2 หนึ่งใบ
ก็ผ่าครึ่งใช่ไหม
พอเสร็จแล้วจะขอไปดูมอนเลยได้เปล่าวะ ไม่อยากนอนแล้วอ่ะ ไม่ให้นอนมาแล้วนะนอนมามันตั้งหลายวันแล้วนะ จะไปทำเสริมซะหน่อย ฟาร์มเฮาส์ดูแลเยกิ
โจ้ถอยไปหน่อยสิ
ครับหนีเหรอครับ
ไม่หมายถึงนกอ่ะเอานกลงไปหน่อย
อนุลงไปหน่อย
เออไม่ไป ใกล้ๆโจ้อ่ะ
ไม่ได้ตู้อย่างนี้เหรอ
ใช่ โอเค
โอเค เป็นปีกมัน เสร็จแล้ว
อ้าวเสร็จแล้วจังเลยล่ะคะลูก
เพราะว่าอันนี้จะทำเร็ว
ไหนคะชูหน่อยค่ะ โอ้โห พี่นก ชื่ออะไรคะนกตัวเนี้ยมีจุกแหละ
มือ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
ชื่ออะไรดีชื่อโจ้แล้วกัน
ไม่ชื่อโกโก้
โกโก้ น้องโกโก้เอ้าอยู่ที่หน้าโจโจ้หน่อย
ทำไมไม่ถึงเรียกว่า โจโจทำไมเรียกว่าโจตลอดเลย ตอนที่คุณแม่เรียกว่าโจ แต่ก็นึกว่าโจทุกคน มาโจโจมนุษย์หรือว่าโจโจโจน้อง
อ๋อเลยนกชื่อโกโก้แล้วกัน โอเค
ต้องชื่อไม่เหมือนกันครับ
ใช่อ๋อแม่นึกว่า ชื่อเหมือนกันได้ อ่ะโอเค
ตั้งชื่อว่าโบวี่ก็ได้
โอเคเอาชูขึ้นมาหน่อย มาข้างหน้าเลยชูมาข้างหน้าเลย
ทำอีกนะคะ